เราเป็นหนึ่งคนที่เขาเรียกว่าอะไรวะ musical sensitivity ก็คือมีความอ่อนไหวทางด้านดนตรีหมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเราฟังเพลงที่ชอบแล้วมัน เนื้อหาหรือว่าโน้ตเพลงมัน ไปตรงกับอะไรสักอย่างหนึ่งในใจในร่างกายคือมันจะรู้สึกขนลุก ผมว่าหลายๆคนเป็นแบบนั้น แต่มันไม่ได้เกิดกับทุกเพลงนะหมายถึงว่าทุกเพลงคือเราไม่ได้ฟังแล้วแบบรู้สึกแบบเข้าถึงเพลงนั้นแล้วก็ขนลุกตลอดทุกเพลงนะแต่ว่ามันจะมีบางเพลงที่แบบฟังแล้วรู้สึกแบบเออช่วงนั้นกูก็ไม่ได้อกหักนะกูไม่ได้เศร้านะแต่ว่ารู้สึกว่าฟังเพลงนี้แล้วแบบเฮ้ยทำไมขนมันลุกวะคือแบบเพลงนี้มันไปโดนเส้นข้างในยังไงก็ไม่รู้เว้ยซึ่งล่าสุดคือเราเจอเพลงนะอีกแล้วเพลงที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันขนลุกแล้วก็แบบเหมือนมีความอินเข้าไปกับเพลงนะมันคือเพลงใหม่ของ lomosonic เว้ยนั่นคือถ้าหากฉันรู้ว่ามันจะเจ็บ แล้วพอดู MV ได้แบบ แล้วคือดูจบทุกคนจะรู้ว่ามันมีทางเลือกซ้ายขวาเราเลือกไปต่อใช่ไหมแล้วก็ผลลัพธ์ในการเลือกซ้ายขวาของเพลงเพลงนี้มันก็จะมีอะไรที่มันแตกต่างกันออกไปจากทางที่ทุกคนเลือกถูกป่ะคือเนื้อหาใน MV มันจะเปลี่ยนถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงเดิมเป็น sound เดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าผลลัพธ์ของ MV มันเปลี่ยนด้วยแล้วมันก็แทรกอะไรบางอย่างมาในเพลงที่ค่อนข้างรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะลึกมากๆอ่ะวันนี้เราก็เลยอยากชวนทุกคนมานั่งดู MV เพลงนี้อีกรอบหนึ่งไม่รู้ทุกคนดูแล้วหรือเปล่าสำหรับคนที่ยังไม่ดูก็ดูพร้อมกันแล้วกันแล้วก็สำหรับคนที่ดูไปแล้วเดี๋ยวเราจะมา crack MV เพลงนี้แล้วก็ expand มันให้กว้างขึ้นกว่าเดิมว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ภายในเพลงนี้บ้างใช่ไหม และสำหรับ member หมูแดงทุกคนครับ ตอนนี้คือคนที่เป็น member นะครับ สามารถดูคลิปได้ก่อนใครนะ คือคลิปไหนที่เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้ member ได้ดูก่อนใครเลยครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องครับ เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นครับ พร้อมกับป้ายหลุมศพเก๋ๆแบบนี้ครับ เอาไว้ประดับหน้าชื่อตอน Comment ได้อีกด้วยครับ และขอบคุณ member และก็ผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนช่องมาโดยตลอดครับ คือหลายเพลงของโลโมผมรู้สึกว่า มันคือเพลงของผู้ชายเข้มแข็งอะแต่ว่าถ้าผู้ชายเข้มแข็งแค่ไหนแล้วอินกับเพลงโลโมอะมันกลายเป็นผู้ชายอ่อนแอได้ทันทีเลย <laughs> เออรู้สึกอย่างนั้นจริงนะคือแบบ แม่งอ่อนแอทันทีเลยอะด้วย sound เพลงที่เนื้อร้องคือมันเหมือนจะเข้มแข็งนะเว้ยแต่จากผู้ชายเข้มแข็งแล้วพอฟังเพลงของโลโมบางเพลงคือมันเป็นผู้ชายที่อ่อนแอได้ง่ายเลยเว้ยโอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มดู MV เพลงนี้กันก่อนรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูแล้วก็เดี๋ยวดูกันก่อนอีกรอบนึงนะแล้วเดี๋ยวจะพูดวิเคราะห์อีกทีนึงว่าเราเจออะไรใน MV ตัวนี้บ้างแล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูอ่ะดูพร้อมกันนะครับแล้วผมขออนุญาตใส่หูฟังเพื่อเพิ่มความ อินกับเพลง <laughs> เพิ่มความอินกับเพลงเพราะว่าแบบถ้าใส่หูฟังแล้วแบบมันเก็บรายละเอียดของ part ของดนตรีได้เยอะกว่าไง
โอเค ขออนุญาตนะครับโอเคครับเริ่มครับไปพร้อมกันนะ
เริ่มต้นที่ ร้าน arcade game ร้าน arcade game
ฉันเองก็รู้ต้องอยู่ให้ไหว
เหมือนได้ไปจีมาเล่น แล้วไปจีคือเล่นดีอยู่แล้วอะ
อย่างตอนนั้นที่ฉันยังไม่เจอเธอเหมือนเดิมเมื่อก่อนฉันยังยิ้ม
เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านตู้เมื่อกี้
ยังหัวเราะและ
ขนกลับมา
ยังคงร่าเริง ไม่อยากจะรู้จักไม่ได้ต้องการมารู
แจ็คพอตของนายแจ็คพอตของนายก็คือลูกบอลกลมแดง
้สึกว่ากอดของเธอนั้นช่างอุ่นในวันที่ฉันเดียวดาย ถ้าหากฉันรู้ว่ามันจะเจ็บและเจ็บจนฉัน แทบใจจะขาดหากย้อนเวลา จะไม่สบตาเสียใจเสียน้ำตา อีกแค่ไหน เพื่อหลุดพ้น
จุดเปลี่ยน อันนี้คือจุดเปลี่ยนข
เพื่อให้ฉันได้ลบเธอ
องเส้นทางอะไรบางอย่าง
จะหากฉันรู้ว่ามันจะเจ็บ
จุดเปลี่ยนเมื่อกี้นำพามาสู่พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะ
และเจ็บจนฉัน แทบใจจะขาดหากย้อนเวลา จะไม่สบตา อยากขอเป็นแค่เพียงคน ผ่านมาเพื่อเดินผ่านไป
โอ้ โอเค
อยากขอเป็นแค่เพียงคน ผ่านมาเพื่อเดินผ่านไป ผ่านไป เดินผ่านไป
ค่อนข้างชัดนะ <laughs> ค่อนข้างชัดนะกับการแคร็กลูกบอลออกมาแล้วไม่เจออะไร เป็นการสื่อสารที่แบบว่า มันชัดมากเลยว่ะแล้วมันก็ <laughs> ด้วยขนลุกว่ะ <laughs> โอเคถ้าหากฉันรู้ว่ามันจะเจ็บนะเอา ending
ฉันเองก็รู้ต้องอยู่ให้ไหว
หากรู้ว่ามันจะเจ็บ เราจะเลือกอะไรถ้าเกิดว่าเรารู้ในอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อย่างตอนนั้นที่ฉัน
โอเค
ยังไม่เจอเธอ
ย้อนกลับมาที่เหรียญ 10 บาทที่ก่อนที่จะหยอดลงไปแล้วก็เลือกที่จะหมุนหรือไม่หมุนนะ
เหมือนเดิมเมื่อก่อน ฉันยังยิ้ม ยัง
ผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนดูครั้งแรกอ่ะ น่าจะมีตัวเลือกอยู่แล้วว่าจะซ้ายหรือขวาว่าจะหมุนหรือไม่หมุนเนาะคนที่เคยฟังแล้วน่าจะดูไปหลายๆทางแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกทางด้านซ้ายมาก่อนเนี่ยเราจะวนกลับมาดูด้านขวาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าโครงสร้างของ Out Ending ของ MV เพลงเนี้ยมันทำงานแบบ loop เว้ยไม่ว่าทุกคนจะเลือกอะไรมันจะวนกลับมาที่เดิมสมมติว่าตัวเลือกแรกของทุกคนคือหมุนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาดูแบบหมุนกันว่าถ้าเกิดว่าเรากดเลือกที่จะหมุนต่อในตัวเลือกสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงครับโอเคเลือกหมุนนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ยังคงกลับมาที่เดิมนะก็ร้านเกม arcade เหมือนเดิม กับเหรียญ10หมุนก็คือหยอดไปเหมือนเดิมแล้วก็ หมุน แล้วก็มีการตัดใหม่ตัด MV ตัวใหม่ก็คือแบบเพราะความว่างเปล่าอยู่ดีอันนี้คือที่เรารู้ผลลัพธ์อยู่แล้วว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงซึ่งเขาก็เฉลยไปแล้วว่าก็เนี่ยคุณก็จะเจอสิ่งนี้อยู่ดีคุณจะเจอจากแจ็คพอตที่มันเป็นความว่างเปล่าอยู่ดีเว้ย
ฉันเองก็รู้ต้องอยู่ให้ไหว อย่างตอนนั้นที่
สังเกตอะไรไหมเพราะว่าหลายคนสังเกตเห็นแล้ว
ฉันยังไม่เจอ
โอเคงั้นคนที่สังเกตเห็นแล้วคือเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะ
เธอ เหมือนเดิมเมื่อก่อน
เดี๋ยวเราจะดูลากๆไปแล้ว ก็พยายามเก็บรายละเอียดว่ามันเจออะไรบ้างนะในการเลือกหมุนอีกครั้งหนึ่ง
ฉันยังยิ้ม ยังหัวเราะและ ยังคงร่าเริง ไม่อยากจะรู้จักไม่ได้ต้องการมารู้สึกว่ากอดของเธอนั้นช่าง
เรื่องราวเดิมเลย เหมือนเดิม ได้แจ็คพอตมาแล้วก็มาแกะดูแจ็คพอตกันตอนสุดท้ายนะ
อุ่น ในวันที่ฉันเดียวดาย ถ้าหากฉันรู้ว่ามันจะเจ็บและเจ็บจนฉันแทบใจจะขาด
หมุน ถ้าหากฉันรู้ว่ามันจะเจ็บ
ต่อจากนี้ ต้องเสียใจเสียน้ำตา อีกแค่ไหน
ก็คือเรื่องราวเดิมๆเลยแบบเดิมเหมือนเดิม
เพื่อหลุดพ้น
ไปทำงานมาเจอผู้ชายในห้องนะคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ย
เพื่อให้ฉันได้ลบเธอจากหั
แล้วฝั่งผู้หญิงเขาก็อยู่ที่ห้อง แล้วก็พาผู้ชายมาห้อง
วใจ มันคงไม่มีทางกับการจะลืมใครสัก
พฤติกรรมที่เริ่มเปลี่ยนไป
คนเพราะวันนั้นเราเคยรักกันรักสุดหัวใจ
เริ่มไม่ดูมือถือเริ่มมีความรำคาญเกิดขึ้นเนาะ
ถ้าหากฉันรู้
สิ่งที่มันเคยแบบมันควรจะเป็นอีก ทิศทางนึงอะมันเปลี่ยนไปแล้วเว้ย
ว่ามันจะเจ็
แต่กลับมาที่บาร์อันนี้คือ
บและเจ็บจนฉัน
ก่อนที่จะเจอทางแยกก่อนที่จะเจอทางแยก
แทบใจจะขาดหากย้อนเวลา
เจอผู้ชายเหมือนเดิม
จะไม่สบตา
ตอนที่คบกัน ก็ฉากมีเซ็กอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะงานหมุนนาฬิกาก็เหมือนเดิม แจ็คพอตที่เคยให้ไว้ เมื่อกี้แอบเห็นว่าแจ็คพอตของเราไอ้ลูกแจ็คพอต มันสะท้อนแสงอะมันโปร่งแสงมาให้เราเห็นตั้งแต่แรกอะด้วยว่า หมุน รู้ว่ามันจะเจ็บ
และเจ็บจนฉันแทบใจจะขา
คือเจ็บจนใจจะขาดอะ
ย้อนเวลา จะไม่สบตา
ถ้าย้อนมานะจะไม่สบตา
นมาเพื่อเดินผ่านไป
เออจะขอเพียงแค่คนที่เดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแค่นั้นก็คือจบถ้าย้อนเวลาได้อะไรกันนะ กลับมาที่แจ็คพอตเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บ
เดินผ่านไป
ปึ๊บ โอเค อ่ะกลับมาที่ตู้เหมือนเดิม รู้สึกไหมว่ามันจะกลับเข้าสู่คำถามเดิมว่าคุณจะหมุนหรือไม่หมุนเข้าใจไหมมันจะกลับสู่ที่เดิมไหม ถึงแม้ว่ามันจะเป็น out ending ในการสร้างทางแยกให้กับคนดูแต่จริงๆคือ เรื่องราวของผู้ชายคนนี้มันจะ loop กลับมาที่เดิมอยู่ดีเว้ย เออจะหยอดหรือไม่หยอดหรือจะหมุนไม่หมุน ฮะ เพื่อนก็กลับมาที่เดิมถ้าคุณหยอดทุนเลือกหมุนคุณก็จะกลับเข้าสู่เส้นทางเดิมอยู่ดีเว้ยโอเคอันนี้คือถ้าเกิดว่าเราเลือกหมุนตอนแรกนะ อ่ะเลือกไม่หมุนงั้นตัดออกไปเลยเลือกไม่หมุนเลยอ่ะรู้แล้วว่าข้างหน้ามันจะเจออะไรแต่ว่าเราเลือกที่จะไม่เจอแล้วก็หลีกเลี่ยงมันนะอ่ะดูว่าจะเป็นไงครับ เจก็มาร้าน arcade game ที่เดิม ที่เดิมเป๊ะ mood tone เดิมภาพเหมือนเดิมการแต่งตัวเหมือนเดิม อ่ะเลือกที่จะไม่หมุนนะเลือกที่จะไม่หมุนนะเก็บเหรียญ10เอาไว้โอเค เดินผ่านไป ผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในฉากนะแต่ว่าก็คือไม่เจอกันใช่ไหม ก็เลือกที่จะไม่หยอดเหรียญแล้วก็ไม่หมุนแล้วก็กลับบ้านตามปกติ ก็ขึ้นรถไป ใน part นี้จะมีเสียงของวิทยุเรดิโอด้วยแบบว่าดังมาตลอดอะไรเงี้ยเหมือนกับผมรู้สึกให้มันความรู้สึกแบบอยู่กับตัวเองไงก็ไม่รู้อะ แต่เราฟังวิทยุแบบว่าอยู่กับตัวเองไง มันเป็นสิ่งที่แก้เหงาอะอะไรทำนองนั้น ดูเขาก็มีความสุขเลยนะดูจากสีหน้านะแบบว่าอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แย่อะไร แต่นี่คือใน part ของ Multiverse 2ไม่ได้หยอดเหรียญแล้วก็หมุนแล้วก็ไม่เจอกับผู้หญิงคนนั้นไม่ทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนั้น รู้สึกอะไรยัง รู้สึกอะไรยัง ไม่มีเนื้อร้อง ไม่มีเนื้อร้องมันมีเหตุผลด้วยมันเป็นเหตุผลที่ผมคิดมาประมาณหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะไปคล้ายกันอีกทีหนึ่งโอเค อ่ะก็ยังคงเล่าไปเรื่อย ขับรถไปติดไฟแดงดูดบุหรี่ไปคนเดียวอะไรเงี้ยใช้ชีวิตแบบ lonely ในฉากที่เคยมีผู้หญิงคนนั้นอยู่ก็ไม่มีก็คืออย่างนี้ก็ไม่ทำความรู้จักกันก็ปกติกลับมาอยู่คนเดียวโยนกุญแจไป อาบน้ำคนเดียวนอนอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนกับเขากำลังคิดอะไรบางอย่างเหมือนอะไรมันขาดหายไปป่าวะ แอบรู้สึกว่าเหมือนจะอยู่ได้นะแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไปก็ไม่รู้อ่ะ ทางแยกเพื่อทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนั้น เห็นไหมผู้หญิงคนนี้ก็ยังอยู่ในฉากอยู่ดีเว้ยก็ยังเดินเข้ามาในฉากนะ เนี่ยยังอยู่ในช่วงทุกช่วงชีวิตในการประกอบไปดูฉากบาร์ก็เจอ มันมีนอกเหนือจากฉากบาร์อีกถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตดู กินข้าวคนเดียว มานั่งดูทีวี ก็ยังเข้ามาเห็นไหม ก็ยังมีการเสิร์ฟเข้ามาในฉากแต่ถึงว่ามันจะไม่ทำความรู้จักกันเลย เนี่ยข้ามถนนขับรถผ่านก็ยังเจอ ชอบช่วงนี้มากเลยแบบตัดสลับไว มันดูเหมือนแบบเล่า speed เลยเป็น speed ฉากไปคุยงานกับลูกค้าเมื่อกี้ผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็เดินผ่านข้างหลังนะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดู ก็ไม่มีอะไรก็ชีวิตก็วนเวียนอย่างเงี้ย loop ไปก็ตื่นมาทำงานออกมาก็กินเหล้าคนเดียวกลับมานอนวนอยู่อย่างนี้ก็คือแบบชีวิตมนุษย์ออฟฟิศปกติ ก็อยู่กับความโดดเดี่ยวอ่ะ ก็เหมือนเลือกให้อยู่กับความโดดเดี่ยวว่าก็คือหลีกหนีที่จะทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว โชคชะตาก็จะนำพาผู้หญิงคนนี้ใส่เข้ามาในฉากในชีวิตประจำวันของเราอยู่ดีเว้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราหลีกหนีไม่พ้นแล้วก็ สักจุดหนึ่งสักเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตอะ เราก็จะ spark กับผู้หญิงคนนี้อยู่ดีเข้าใจปะผู้หญิงคนนี้ที่แบบเราพยายามหลีกหนีตลอดเนี้ย ถึงว่าจะเป็น out ending มันก็ เลือกที่จะไม่หมุนนะแต่คุณก็จะไปหมุนในโอกาสข้างหน้าอยู่ดีผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมตีความมานะจบ3เวอร์ชันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึง เฮ้ยมันดิ่งมากว่ะแม่งดู3เวอร์ชันติดแล้วมันดิ่งประมาณหนึ่งนะโอเคเราจะมาพูดถึง ทีละจุดดีกว่าเนาะว่าผมว่าจุดที่น่าพูดถึงเยอะที่สุดน่าจะเป็น MV ตัวแรกในตอนที่เราได้รับรู้เรื่องราวครั้งแรกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะโอเคว่าอันนี้มันคือ out ending MV ที่แบบว่ามันมีทางเลือกเราคือ out ending อ่ะหรือว่า alternative ending มันแปลว่าคือตอนจบมันจะมีทางเลือกกับคนดูไว้แล้วก็ตอนจบที่มันจะมีความแตกต่างกันออกไปถ้าเกิดว่าทุกคนเลือกซ้ายหรือขวาอะไรไปเนาะคือมันจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างต้นฉบับไปอย่างเช่น หนังปกติคือจบแบบเดิมก็คือจบแบบ linear เป็นเส้นตรงใช่ไหมแต่ว่า out ending คือมันเป็นการสร้างฉากจบอีกแบบนึงไว้ที่มีความแตกต่างจากตอนจบที่มันมีปรากฏในเนื้อเรื่องนั้นอย่างเช่นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์เกมเนี่ยก็จะมีคนที่ทำ out ending แบบนี้อยู่บ่อยๆนะแล้วก็เรื่องของสีสันในช่วงแรกผมคิดว่าพวกไฟนีออนพวกเกมอ่ะมันทำให้มีความรู้สึกแบบมันคลื้นเครงอ่ะแล้วก็เขาก็ happy ในการเดินเข้ามาใน Arcade Land ใช่ไหมแบบเครื่องเกมมันเงี้ยมันก็มีความสนุกนะแต่ว่าเขาน่าจะอยากให้คนดูรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ก็ happy อยู่นะมันก็เหมือนกับการเริ่มต้นสักอย่างหนึ่งที่แบบกำลังเป็นจุดเริ่มต้นนำพาที่มันแบบ มีความสุขอะร้านเกมมันเลยเป็นเหมือนต้น loop หรือนั้นหรือว่าจุดชนอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบว่าด้ายเส้นหนึ่งที่มันมีความยาวประมาณหนึ่งอะแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาด้ายเส้นนี้มามัดผูกต่อกันอะฉากร้านเกมอะมันคือปมที่มันเป็นการมัดเส้นด้ายเลยผมคิดว่านะแล้วก็พูดถึงลูกบอลแจ็คพอตที่มันเป็นสีแดงตอนที่ยื่นไปแล้วก็บอกว่าอะไรนะนี่คือแจ็คพอตของนายใช่ไหม ถ้าสังเกตดีๆ คือผู้หญิงเขาก็ใส่เสื้อสีแดงเหมือนกัน เราก็เลยคิดว่าแจ็คพอตในชีวิตของผู้ชายคนนี้ก็คือผู้หญิงคนนี้แหละ วันนี้คือเราจะเป็นแจ็คพอตให้นายนี่คือรางวัลชีวิตของนายที่อะไรสักอย่างคือนำพานายกับเรามาเจอกันอะไรมาเนี้ยหลังจากยื่นลูกบอลก็จะมีฉากที่ผู้หญิงคนนี้ทัดหูที่เป็นภาษากายอย่างหนึ่งก็คือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งทัดผมตัวเองต่อหน้าผู้ชายแล้วก็ยิ้มให้มันอาจจะเป็นการสื่อสารในภาษากายที่แสดงถึงความสนใจความอ่อนโยนหรือว่าความเป็นมิตรบางครั้งอาจจะแฝงความเขินอายหรือว่าประหม่าว่าแบบขอโทษนะคะอะไรนะเคยเห็นฉากนี้ในหนังใช่ไหมมันจะมีความเขินอายเล็กน้อยซึ่งบ่งบอกถึงการพยายามสร้างความประทับใจหรือว่าความดึงดูดความสนใจให้ต่อคู่ตรงข้ามกันเป็นพฤติกรรมภาษากายที่ดีนะ
ที่รู้จักไม่ได้ต้องการมารู้สึกว่ากอดของเธอนั้นช่างอุ่นในวันที่ฉันเดียวดาย
แล้วก็หลังจากที่พวกเขารู้จักกันมันก็จะมีฉากที่พวกเขาเข้ามาในห้องแล้วก็จูบกันกอดกันใช่ไหมแล้วก็ไล่กันไปไล่กันมาจนมาถึงผนังแล้วก็เกิดฉากนาฬิกาตกเกิดขึ้นขณะที่เขาจะเริ่มมีเซ็กส์กันเนาะเขาอาจจะกำลังบอกว่าเซ็กส์มันช่วยให้คนเราล่องเวลาได้ผมคิดว่านะคือจริงๆการมีเซ็กส์แล้วมันทำให้เรารู้สึกเหมือนล่องเวลาแล้วก็ลืมเวลาได้จริงๆนะหมายถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ในแง่ของปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาหรือว่าสังคมศาสตร์นะแต่มันมีหลายทฤษฎีที่สามารถอธิบายว่าประสบการณ์การมีเซ็กส์ของคนเราเนี่ยซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการล่องเวลาในเชิงฟิสิกส์นะไม่ใช่ว่ามีเซ็กส์ปุ๊บแล้วเราสามารถย้อนเวลากลับไปในอดีตหรือว่าไปข้างหน้าได้นะคือไม่เกี่ยวกับทางฟิสิกส์นะแต่มันเกี่ยวข้องกับการรับรู้เวลาในระดับจิตใจและก็อารมณ์ในขณะที่เรากำลังมีเซ็กส์อยู่เว้ยมิไฮชิกเซนมิไฮนักจิตวิทยาชาวฮังการีอเมริกันเนี่ยเขาอธิบายว่า flow เนี่ยมันคือสถานะที่บุคคลหนึ่งรู้สึกจดจ่อกับสิ่งหนึ่งที่ทำสิ่งนั้นจนลืมเวลาเว้ยคือการมีเซ็กส์ที่ดีเนี่ยสามารถทำให้คนเราเนี่ยเข้าสู่สภาวะ flow ได้นะเพราะเป็นกิจกรรมที่มีความเข้มข้นทางอารมณ์สูงนะและความต้องการความสนใจสูงมากหรือว่าทฤษฎี Peak Experience ของมาสโลว์ครับอับราฮัมมาสโลว์เนี่ยเขาอธิบายว่า Peak Experience นะครับคือช่วงเวลาที่บุคคลหนึ่งรู้สึกถึงความสุขสูงสุดครับหรือว่ามีการตัดขาดจากความกังวลและเวลาในชีวิตประจำวันครับคือการมีเซ็กส์ที่สร้างความสุขเนี่ยและความเชื่อมโยงอาจจะถือเป็นหนึ่งใน Peak Experience ครับซึ่งทำให้คนเรารู้สึกว่าลืมเวลาเว้ยเราก็เลยคิดว่าฉากที่เขาใส่นาฬิกามาแล้วมันก็ตกในขณะที่พวกเขากำลังมีเซ็กกันนะมันก็คือการเข้าสู่ช่วง flow ของพวกเขาทั้งคู่เว้ยแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆคือเวลาที่เขาหมุนเล่นกันหลังจากที่เขามีเซ็กกันแล้วคือวันรุ่งขึ้นใช่ไหมพวกเขาสองคนคือจะหมุนเวลากลับก็คือทวนเข็มถ้ามองดีนะคือมันจะมีการหมุนทวนเข็มเนาะซึ่งมันจะไปมีผลในอนาคตในตอนจบของ MV ที่ตัว MV เนี่ยย้อนกลับมาถามคนดูอย่างเราว่าถ้าเรารู้ตอนจบแบบนี้แล้วอ่ะเรายังคงจะเลือกที่จะหมุนอยู่ไหมถ้าใส่ทฤษฎีที่ว่าคุณสามารถย้อนเวลาได้คุณจะเลือกที่จะหมุนอยู่ป่ะและทุกๆการหมุนใน MV นี้คือหมุนซ้ายหมุนขวาผมก็ว่ามันมีผลอยู่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดว่าเราเอาการหมุนมาเปรียบเทียบกับหน้าปัดนาฬิกานะคือหมุนขวามันเป็นการตามเข็มใช่ไหมแล้วก็หมุนซ้ายมันเป็นการทวนเข็มเนี่ยผมให้ทุกคนลองเอาจุดนี้ไปคิดต่อดูว่าเขากำลังจะบอกอะไรในการหมุนซ้ายแล้วว่าหมุนขวาเว้ยอันนี้ลองคิดเล่นดูนะ
ถ้าหากฉันรู้ว่ามันจะเจ็บและเจ็บจนฉัน แทบใจจะขาด
แล้วก็สีแดงกับสีน้ำเงินมันจะมีเยอะมากใน MV นี้ คือในช่วงแรกเราจะรับรู้ว่าไอ้สีแดงอ่ะมันคือสีของความเป็นแจ็คพอตของผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมว่าเออเราคือแจ็คพอตของนายนะที่ผู้หญิงคนนี้ยื่นลูกบอลสีแดงให้กับตัวเองใส่ชุดสีแดงมันก็น่าจะบ่งบอกอะไรบางอย่างได้ประมาณนึงนะแล้วก็ในทิศทางของสีแดงกับสีน้ำเงินอ่ะถ้าเกิดว่าเรากางวงล้อสีออกมาดูคือมันไม่ใช่สีคู่ตรงข้ามกันแบบตรงข้ามกันเลยคือมันมีความเยื้องๆอยู่เนาะแต่การที่สีแดงและสีน้ำเงินเนี่ยถูกนำมาใช้ในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันเนี่ยมันมีเหตุผลทางวัฒนธรรมจิตวิทยาและก็วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับความรู้สึกด้วยครับเรื่องของจิตวิทยาของสีครับสีแดงนะมักจะสื่อถึงความร้อนแรงความตื่นเต้นอันตรายหรือว่าการเตือนภัยเนาะสีแดงจะถูกมองว่าเป็นสีที่กระตุ้นแล้วก็มีพลังงานสูงครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นสีตรงข้ามกับสีแดงเลยคือมันจะสื่อถึงความสงบความเยือกเย็นความมั่นคงและการไตร่ตรองครับสีน้ำเงินมีพลังที่ผ่อนคลายและก็สงบเงียบครับทีนี้ความเป็นคู่ตรงข้ามในทฤษฎีสีเนี่ยแม้ว่าในวงล้อสีอ่ะสีแดงกับสีน้ำเงินคือมันไม่ได้อยู่ตรงข้ามแบบชัดเจนเนาะแต่ว่าสีแดงและสีน้ำเงินครับมันอยู่ในฝั่งตรงข้ามในแง่ของอุณหภูมิสีครับสีแดงเป็นสีโทนร้อนหรือว่า warm color เนาะส่วนสีน้ำเงินคือมันสีโทนเย็นหรือว่า cool color ความแตกต่างนี้มันทำให้ทั้งสองสีถูกใช้เพื่อแสดงความขัดแย้งหรือว่าความสมดุลในหลาย ๆ บริบทว่าอย่างเช่นดีชั่วหรือว่าร้อนหรือเย็นครับส่วนวัฒนธรรมและก็สัญลักษณ์เนี่ยคือในด้านการเมืองนะในด้านการเมืองนะในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยสีแดงและสีน้ำเงินนะครับมักจะถูกใช้แทนฝ่ายที่มีอุดมการณ์ที่ตรงข้ามกันอย่างเช่นในสหรัฐสีแดงแทนพรรครีพับลิกันส่วนสีน้ำเงินคือแทนพรรคเดโมแครตและถ้าเกมแล้วก็ภาพยนตร์เนี่ยสีแดงมักจะเป็น ศัตรูถูกไหมเป็นฝ่ายศัตรูมีแต่สีแดงเนี่ยนะส่วนสีน้ำเงินคือจะแทนฝ่ายพระเอกหรือว่าพลังงานที่มันสงบแล้วก็มีเหตุผลเนาะอย่าง The Matrix อย่างเงี้ยยาเม็ดสีแดงกับสีน้ำเงินใช่ไหมหรือในเกมยิงกันที่แบ่งฝ่ายเป็นอีกฝ่ายสีแดงอีกฝ่ายสีน้ำเงินเนาะมันก็เลยมีความตรงข้ามกันเท่านั้นยังไม่พอเว้ยการรับรู้สีของมนุษย์อะสมองมนุษย์มักจะมองสีแดงและสีน้ำเงินว่าเป็นสีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนที่สุดนะอันนี้คือตั้งแต่เราเกิดมาเลยคือถ้าเกิดว่าเรากาง spectrum color ดูเราจะเห็นว่าทั้งสองสีอะมันอยู่คนละด้านของสเปกตรัมสีที่ตาเรารับรู้ได้เว้ยคือสีแดงมันมีความยาวคลื่นที่มันสั้นกว่าส่วนสีน้ำเงินเนี่ยมีความยาวคลื่นที่มันกว้างกว่าตาเราก็เลยบอกความรู้สึกระหว่างสองสีนี้ให้สมองเห็นว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะแล้วพอเราดูเหตุผลของความตรงข้ามกันระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินแล้วเราก็จะเห็นว่าพวกเขาทั้งสองคนใน MV อ่ะจะใส่เสื้อสีตรงข้ามกันตลอดคือไม่คนใส่แดงก็ใส่น้ำเงินอะไรคือจะมีการสลับกันอยู่ตลอดนะเลยทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนกับมันจะอยู่ใกล้กันในทุกๆวันอยู่ห้องเดียวกันนอนข้างกันแต่ในทางความรู้สึกคือมันรู้สึกมันห่างๆยังไงไม่รู้อะแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยมันอิงความเป็นเกมได้ในตอนแรกที่เขามาเปิดแบบ arcade scene เนี่ยความเป็นนีออนแดงน้ำเงินมันก็สื่อถึงเกมได้อันนี้คือเราสื่อสารได้ง่ายมาก
ไม่มีทางกับการจะลืมใครสักคนเพราะวันนั้นเราเคยรักกัน รักสุดหัวใจ
อีกซีนหนึ่งคือผู้ชายคนใหม่คือฉากบาร์ที่มันเป็นรอยแยกของพวกเขาทั้งสองคนเนาะผู้ชายคนใหม่ก็ใส่เสื้อสีแดงผมคิดว่าผู้ชายคนใหม่ก็อาจจะเป็นลูกบอลแจ็คพอตลูกใหม่สำหรับผู้หญิงคนนี้ได้เหมือนกันก่อนหน้านี้คือเราจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ยื่นลูกบอลให้ผู้ชายคนแรกใช่ไหมแล้วก็ เราเป็นแจ็คพอตให้นายนะก็คือบอกกับผู้ชายคนแรกใช่ไหมและฉากต่อมาเราจะเห็นว่าผู้ชายคนแรกเราจะมีฉากที่ใส่เสื้อสีแดงด้วยเหมือนกันก็คือแบบต่างคนต่างเป็นแจ็คพอตด้วยกันมีกันอยู่แค่2คนแล้วนะแต่ว่าฉากบาร์มันโค้กมันหกถูกไหมแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เอากระดาษทิชชู่มาให้แล้วก็เราจะมองเห็นเลยว่าอ๋อผู้ชายคนนี้ก็คือลูกบอลแจ็คพอตลูกใหม่ของผู้หญิงคนนี้ได้เหมือนกันเพราะเขาก็ใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันคือในมุมมองของผู้หญิงใน MV เนี่ยเขาอาจจะมองว่าลูกบอลแจ็คพอตในชีวิตนะอาจจะไม่ต้องมีลูกเดียวก็ได้แจ็คพอตลูกแรกในชีวิตอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับชีวิตของเขาตลอดไปอะไรเงี้ยแต่ในฝั่งของผู้ชายคนแรกเนี่ยแจ็คพอตในชีวิตของเขาควรมีลูกเดียวเว้ยแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยหลังจากที่เจอเรื่องราวภายในห้องทั้งหมดใช่ไหมดนตรีมันก็คือพาขึ้นจัดคือแบบพาแบบ คือดึงคนฟังขึ้นไปเรื่อยแล้วมันก็จะ run ต่อมาจนมาถึงฉากสตาร์ทรถแล้วก็ขับรถออกมาถูกไหมแล้วดนตรีคือมันก็ขึ้นขึ้นเร่งขึ้นเร่งขึ้นเงี้ยจนไปถึงฉากบิดลูกบิดดับรถปึ๊บมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ มันกระชากดีว่ะ <laughs> คือใน part ของดนตรีคือมันกระชากแล้วมันแบบคือถ้าเกิดว่าเป็นคนร้องไห้อะคือช่วงที่ดนตรีขึ้นอะมันคือเราร้องไห้โฮคือปล่อยโฮแล้วคือพอเบรกดนตรีลงอะคือแบบดับรถปุ๊บแล้ว part ดนตรีคือมันดับลงมามันเหมือนแบบเรากำลังสะอื้นอยู่อะ
หากย้อนเวลา จะไม่สบตา อยากขอเป็นแค่เพียงคน ผ่านมาเพื่อเดินผ่านไป
แล้วสุดท้ายคือผู้ชายคนนี้เขาก็พบว่าแจ็คพอตกันตอนแรกที่เขาได้รับมามันก็ไม่ได้มีแจ็คพอตอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าเขาเปิดออกมาแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ที่ลูกบอลสีแดงใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นความว่างเปล่ามันไม่ได้มีแจ็คพอตอยู่ตั้งแต่แรกเลยสำหรับเขานะและตลอดทั้ง MV อ่ะสังเกตไหมว่าการหมุนอะไรอ่ะมันเยอะมากคือตั้งแต่ใส่เหรียญหมุนตู้หมุนขวดน้ำหมุนขวดโค้กหมุนพวงกุญแจรถหมุนนาฬิกาหมุนเยอะมากผมให้ทุกคนลองกลับไปดู MV นี้อีกรอบนึงแล้วก็ลองนับดูว่าตลอดทั้ง MV ใน part แรกมันมีการหมุนกี่รอบ อันนี้คือเข้าสู่ทางเลือกแรกคือการหมุนเราเลือกที่จะหมุนที่ผมบอกว่าหลายๆคนน่าจะสังเกตเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมมีใครมองเห็นหรือรู้สึกอะไรไหมว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกหมุนน่ะ MV ปลายทางของทางเรื่องนี้มันจะ reverse หรือว่าเล่าถอยหลังเว้ยนี่คือสิ่งที่ผมขนลุกมากตอนดู MV นี้แล้วก็เลือกแบบหมุนในตอนจบคือผมรู้สึกตั้งแต่ MV มัน run แล้วคือแบบฮะเดี๋ยวนะเขาเปิดมามัน run อยู่รถเลยวะคือตอนแรกมัน run อยู่ที่ร้านเกมไม่ใช่เหรอวะคือพอเริ่มมีฉากซารถหลังรู้สึกมาตลอดว่า กำลังเล่าถอยหลังนี่หว่าแล้วก็รู้เลยว่าสุดท้ายคือเราจะไปเจอกับอะไรใช่ไหมคือพอเล่าถอยหลังไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เจอกับฉากเดิมที่วนกลับไปเจอกับผู้หญิงคนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วมันก็คือ loop ก็คือแจ็คพอตที่ผู้ชายคนนี้หนีไปไหนไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่าทุกอย่างมันยังคงหมุนอยู่ที่เดิมครับไม่ว่าจะหมุนอะไรกี่ครั้งจะเกิดการหมุนแบบถอยหลังที่มันยังคงทำงานต่อไปเรื่อยๆเว้ยนี่คือผลลัพธ์ที่เราเลือกหมุนครับส่วนอีกผลลัพธ์หนึ่งก็คือเลือกที่จะไม่หมุนแล้วก็หลีกหนีเนาะโอเคงั้นไม่หมุนแล้วกันขอให้ไม่รู้จักกับผู้หญิงคนนี้เลยดีกว่าแค่เดินผ่านไปก็พอ ถ้าหากเราเลือกทางนี้เพลงจะไม่มีการร้อง สังเกตนะว่ามันจะไม่มีเนื้อร้อง และมันจะกลายเป็น instrumental MV ไปก็คือไม่มีเนื้อร้อง เพราะว่ามันไม่มีการเล่าเรื่องต่อจากนี้ครับ มันไม่มีเรื่องราวไง เรื่องราวไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่ทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้เข้าใจปะมันก็เลยไม่มีเรื่องราว มันแค่เป็นเพลงร้องที่แบบไม่มีเนื้อร้องแบบอยู่ชีวิตประจำวันของตัวเองต่อไปกลับห้องมาทำงานเสร็จอาบน้ำทิ้งตัวลงนอนตื่นเช้าไปก็อาบน้ำไปทำงาน มันจะวนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆเว้ยมันจะไม่มีเรื่องราวที่มันแบบมาสร้างอรรถรสให้กับชีวิตของเราอะมันก็คือเรื่องราวที่เราเลือกเองว่าเราจะอยู่กับตัวเองต่อไป โดยที่เลือกที่จะหลีกหนี destiny ของเราในร้านเกมในตอนต้น เลือกที่จะไม่หยอดเหรียญเลือกที่จะไม่หมุน เลือกที่จะไม่รับแจ็คพอตนี้เพราะเราอ่านมาแล้ว ในทางนี้เราคือพระเจ้าที่รู้อนาคตล่วงหน้ามาแล้ว แล้วก็เลือกที่จะหลีกหนีมันด้วยแต่สุดท้ายคือผลลัพธ์คืออะไรอะตอนต้นเราก็เจอกับผู้หญิงคนนี้อยู่ดีในร้านเกมเดียวกันที่เราหนีออกมานะ เมื่อเราไปบาร์เราก็เจอกับผู้หญิงคนนี้อยู่ดีที่เขามากับผู้ชายคนหนึ่งมากับแจ็คพอตลูกใหม่ของเขากลับมาเล่นที่ร้านเกมก็ยังมีผู้หญิงคนนี้วนเวียนอยู่ในร้านเกมมาอยู่ดีเว้ยวันหนึ่งขับรถไปคุณก็อาจจะเจอเขากำลังข้ามถนนทั้งที่คุณยังไม่รู้จักกันนะในวันที่คุณไปคุยงานก็อาจจะเจอเขาเดินผ่านด้านหลังคุณถึงแม้ว่าคุณจะเลือกอยู่กับตัวเองอะแล้วหลีกหนีจากความเจ็บปวดนั้นออกมาสุดท้ายคือโชคชะตาจะนำพาเขาให้มาเจอคุณอยู่ดีเว้ยคือไม่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งในอนาคตทุกคนก็จะเลือกหมุนแล้วก็เลือกรับแจ็คพอตนี้อยู่ดีเว้ย สุดท้ายคือเราก็จะหลีกหนีสิ่งที่โชคชะตากำหนดไว้ไม่ได้อยู่ดีเว้ยเราก็จะเจอแจ็คพอตของเราที่เราควรจะต้องรับมันซะด้วยซ้ำไปอะสุดท้ายคือถ้าทุกคนได้รู้แล้วว่าทุกคนรู้ว่ามันจะเจ็บทุกคนยังจะเลือกที่จะหมุนมันอยู่ไหมครับ
ฉันเองก็รู้ต้องอยู่ให้ไหว อย่างตอนนั้นที่ฉันยังไม่เจอเธอเหมือนเดิมเมื่อก่อนฉันยังยิ้ม ยังหัวเราะและ ยังคงร่าเริง